แต่ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องเสาต้นแรก การทำลายทุนผูกขาดในประเทศไทย ทุกท่านครับ <coughs> ผมแปลกใจอย่างยิ่งว่าทำไมคนไทยถึงทนกันอยู่ได้อย่างนี้ในสังคมที่เราปล่อยให้มีทุนผูกขาดกลุ่มหนึ่ง ที่ปิดโอกาส การค้าการขาย ของ บริษัทเล็กๆพ่อค้าแม่ขายทั่วไป เราปล่อยอยู่ได้อย่างนี้ยังไง มันนานขนาดนี้ ที่เอาทรัพยากรของคนทั้งประเทศทั้งหมด ไปทำให้เกิดความมั่งคั่งเฉพาะเพียงคนกลุ่มเล็กๆเพียงกลุ่มเดียว ไม่ต้องอะไรมากนะครับเมื่อวานอ่านหนังสือพิมพ์ เจอข่าวอะไรครับ รถไฟเชื่อมสามสถานบินประมูลกัน อ่าเอาอีกแล้ว นะครับ ไม่ใช่ประมูลรถไฟนะครับถ้าท่านดูเนื้อหาของการประมูลครั้งนี้ดีๆประมูลรถไฟพ่วงด้วยอะไรครับ ที่ดินที่ใหญ่ที่สุดกลางกรุงเทพผืนสุดท้ายที่ดินรถไฟมักกะสันหนึ่งร้อยห้าสิบไร่พ่วงอยู่ในสัญญานี้ด้วย นะครับ กลุ่มอภิสิทธิชนที่กลุ่มอำนาจทางเศรษฐกิจและสังคมการเมืองอยู่ในประเทศไทย ประกอบไปด้วยพันธมิตรกลุ่มทุนผูกขาด ข้าราชการ ข้าราชการชั้นสูง นายทหารและพรรคการเมืองบางพรรคอภิสดอภิสิทธิ์ชนกลุ่มนี้ต้องการที่จะดึงประเทศไทยไว้ไม่ให้ไปข้างหน้า รักษาโครงสร้างเศรษฐกิจแบบนี้เพื่อที่พวกเขา จะได้ผลประโยชน์อีกนานเท่านาน พรรคอนาคตใหม่เสนอสี่นโยบายที่จะทำลายทุนผูกขาดในประเทศไทย อันดับที่หนึ่ง การผูกขาดที่เกิดจาก สัมปทานต่างๆของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุนะครับ ดิวตี้ฟรีนะครับสัญญาสัมปทานบริการสาธารณะต่างๆ ถ้าอนาคตใหม่เข้าไปมีอำนาจ เราจะจัดการประมูลให้โปร่งใส เราจะเพิ่มศักยภาพผู้จะผู้ประกอบการรายใหม่ ให้เข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาด ผมยกตัวอย่าง สัมปทาน ดิวตี้ฟรีในสนามบิน สัมปทานฉบับนี้ กำลังจะหมดสัญญาลงในเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ถ้าถ้าอนาคตใหม่มีอำนาจในขณะนั้นสิ่งที่พวกเราจะทำก็คือเบรกสัญญา ที่ให้บริษัทบริษัทเดียว เป็นหลายๆบล็อก แล้วเปิดโอกาสให้บริษัทขนาดกลางบริษัทขนาดเล็กเข้ามามีส่วนร่วมในการประมูลด้วย ข้อที่สอง กลุ่มทุนบางกลุ่ม ไม่ได้ผูกขาดด้วยสัญญาสัมปทาน แต่ผูกขาดความมั่งคั่ง ด้วยการดำรงอยู่ของกฎหมายบางฉบับ ที่เอื้อ ให้เกิดการผูกขาด ที่ กีดกันการแข่งขันทางการค้า ผมยกตัวอย่าง ในอุตสาหกรรม เหล้าและเบียร์ เริ่มจากเบียร์ก่อน ทุกท่านทราบไหมครับ ในกฎหมายระบุไว้ถ้าท่านจะผลิตเบียร์ ขายในที่สาธารณะได้ กำลังการผลิตขั้นต่ำ อยู่ที่สิบล้านลิตรต่อปี ทุกท่านลองคิดดูสิครับผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางจะสามารถผลิตเบียร์ขายได้ไหม ถ้า กำลังการผลิตขั้นต่ำทางกฎหมายอยู่ที่สิบล้านลิตรต่อปีสิบล้านลิตรเนี่ยนะเบียร์ขวดที่เรากินกัน ศูนย์จุดห้า ลิตรบ้าง ศูนย์จุดหกสองห้า ลิตรบ้าง ต้องผลิตปีละสิบกว่าล้านขวด ใครจะมีศักยภาพที่จะผลิตและจะขายได้ เหล้าขาวล่ะ เหล้าขาวเป็นเหล้าที่ คนส่วนใหญ่ในประเทศ นะครับดื่มกัน นะครับคนที่รายได้น้อยจะดื่มเหล้าขาวเหล้าขาวเนี่ยนะครับถ้าสี่สิบดีกรีตามตลาดทุกวันนี้ ห้าสิบห้าบาทหกสิบบาทบวกลบนิดหน่อยอยู่ในประมาณนี้ ทุกท่านรู้ไหมครับค่าภาษีอากรเท่าไหร่ ภาษีอากรอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทต่อขวด สมมติผมจะผลิตเหล้าขาวพันขวดเนี่ยนะครับโรงสุราชุมชนเนี่ย ผมจะผลิตสักพันขวด ผมต้องเตรียมเงินไว้ สี่หมื่น ก่อน สี่หมื่น บาทเพื่อไปซื้ออากรสแตมป์จ่ายภาษี เอามาแปะ แต่ขนาดที่มูลค่าที่ผมจะสร้างจริงๆอยู่แค่สิบห้าบาทเองนะครับ จากสี่สิบไปห้าสิบห้าบาทมูลค่าที่เราพูดถึง มูลค่าเพิ่มที่จะพูดถึงให้กับชุมชนจริงๆคือสิบห้าบาทสิบห้าบาทประกอบด้วยอะไรบ้างค่าแรงค่าวัตถุดิบค่าขวดค่าขนส่งอยู่ในสิบห้าบาทนี้ แต่ภาษีที่ต้องจ่ายคือ สี่สิบบาท นะครับ ใครจะไปผลิตได้ คุณต้องมีเงินหมุนเวียนมหาศาลเท่าไหร่ ที่จะทำให้การผลิตสุราชุมชนเป็นไปได้ กฎหมายพวกนี้ มีเจตจำนงที่แน่วแน่แก้ได้ทันที ไม่มีอะไรยากเลยนะครับในการแก้ไขกฎหมายที่เอื้อให้เกิดการผูกขาดเหล่านี้ ข้อที่สาม การเข้าถึงแหล่งทุนต้องถูกปลดปล่อย คนจำนวนมากในสังคมไทยเข้าไม่ถึงแหล่งทุนที่ดีประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการผูกขาด ในการเข้าถึงแหล่งทุนมากที่สุดในโลกผ่านการ ชี้วัดด้วยจำนวนธนาคาร ประเทศไทยเรามีประมาณสิบกว่าธนาคารพาณิชย์ที่อยู่ในระบบ ทุกธนาคารมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพทั้งหมด อนาคตใหม่จะเปิด ใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคาร เพิ่มขึ้นโดยมีเงื่อนไขว่า ใบประกอบอนุญาต ใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารที่เกิดขึ้นใหม่จะต้องมีสำนักงานใหญ่ อยู่ต่างจังหวัด ผมต้องการเห็นธนาคารในเชียงใหม่ผมต้องการเห็นธนาคารในอุดรธานีผมต้องการเห็นธนาคารในภูเก็ต การเอาธนาคาร ไปต่างจังหวัด จะสอดรับกับที่อาจารย์ปิยบุตรพูดไปคือการกระจายอำนาจท้องถิ่นจะมีทุนของตัวเองในการพัฒนาท้องถิ่น ท้องถิ่นจะเกิดการจ้างงาน ธนาคารซึ่งเป็นงานที่มีคุณภาพ และเปิดโอกาสให้นักธุรกิจท้องถิ่นเข้าถึงแหล่งทุนได้ทุกท่านครับ การจัดอันดับเศรษฐีห้าสิบตระกูลในประเทศไทยโดยนิตยสาร Forbes ไม่มีตระกูลไหนเลย ที่ไม่ได้มาจากกรุงเทพ ห้าสิบตระกูลที่มีความมั่งคั่งเยอะที่สุดในประเทศไทยมีฐานธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพทั้งนั้นทำไมเราไม่มีนักธุรกิจภูธรในประเทศไทยบ้าง ทำไม และคำตอบหนึ่งในนั้นก็คือการเข้าถึงแหล่งทุน ไม่มีสำหรับนักธุรกิจภูธร ทุกท่านครับ ข้อที่สี่ อนาคตใหม่จะบังคับใช้กฎหมายการแข่งขันทางการค้า ให้จริงจัง ประเทศไทยเรามีกฎหมายที่ตั้งเขียนขึ้นมาเพื่อป้องกันการหัวราคา เพื่อป้องกันการใช้มาตรการทางการตลาดต่างๆกีดกันคู่แข่งรายใหม่ แต่ ไม่เคยถูกบังคับใช้จริงจังสักครั้งเดียวตั้งแต่เขียนกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา และคำตอบของมันง่ายๆก็คือกลุ่มอภิสิทธิชนที่เป็นนายทุนผูกขาด มีอำนาจเหนือข้าราชการและการเมือง การบังคับใช้กฎหมายนี้จึงไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย เนื่องจากพวกเรา คือกลุ่มคนที่ไม่ใช่พวกเขา เมื่อเรามีอำนาจ เราพร้อมจะบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ ทุกท่านครับ และนั่นก็คือนโยบายทำลายการผูกขาด ในประเทศไทย หลายคนอาจจะถามผมว่า เอ้าแล้วประเทศไทยไม่ต้องการกลุ่มทุนขนาดใหญ่เหรอ ผมบอกว่าไม่ใช่ เราต้องการกลุ่มทุนขนาดใหญ่ แต่เราไม่ต้องการกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ผูกขาดแล้วหากิน บนฐานภาษีของประชาชนแต่เราต้องการทุนผูกขาด ที่เป็นธงที่เป็นแถวหน้า ของประเทศไทยในการไปแย่งชิงส่วนแบ่งจากตลาดโลกไปแย่งชิงมูลค่าเพิ่มจากตลาดโลกทุนอย่างนี้เขาเรียกว่าทุนก้าวหน้า ไม่ใช่ทุนที่ล้าหลังมาหามูลค่าเพิ่มกับประชาชน มาหามูลค่าเพิ่ม กับตลาดในประเทศ ตลาดในประเทศ ถอยลงมาซะไม่ต้องทำ เปิดพื้นที่ให้กับ กิจการขนาดกลางกิจการขนาดเล็กทำสร้าง supply chain ที่เข้มแข็ง เมื่อกิจการขนาดเล็กขนาดกลางเข้มแข็งก็จะส่งผลให้กิจการทุนขนาดใหญ่ก้าวออกไปแข่งขันในโลกได้ เราไม่ได้รังเกียจทุนขนาดใหญ่ แต่เรารังเกียจ ทุนขนาดใหญ่ที่หากินกับประชาชนทุกท่านครับ ผมฝากไว้นะครับ ว่าหยุดเชิดชูพวกเขาซะกลุ่มทุนผูกขาดในประเทศไทย เพราะพวกเขาเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มอภิสิทธิชน ที่ผูกขาดทั้งอำนาจทางการเมืองและอำนาจทางเศรษฐกิจ เรียกร้องให้พวกเขาปรับตัว หยุดการผูกขาดทางเศรษฐกิจ เปิดโอกาส ให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางในประเทศเติบโตขึ้นมา และนั่นคือนโยบาย ทำลายเศรษฐกิจผูกขาดของอนาคตใหม่ครับขอบคุณครับ